ปริมในฐานะนักโหราศาสตร์ จะขออนุญาตทำนายตามตำราตามประสบการณ์ โดยการทำนายนั้นจะมีทั้งมุมดีและมุมเสีย จึงขอพูดตามความเป็นจริง ซึ่งปริมในฐานะผู้ที่เชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดคนหนึ่งนั้น ก็อยากให้ผู้รับชมทิ้งคำทำนายในด้านที่อาจจะส่งผลเสียไว้แค่ในคลิปเท่านั้น แล้วเลือกฟังเลือกจำแต่สิ่งดีๆ เก็บเกี่ยวคำทำนายที่ดีๆเอาไว้ จะได้มีความคิดบวก มีพลังงานบวกทำให้ชีวิต พบเจอแต่เรื่องดีๆ เป็นไปได้ตามที่ใจวาดฝันไว้ ปริมขอให้ทุกคนสมความปรารถนาและมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ปริมจะมาทำนายทายทักดวงประจำปี 2565 ปีนี้สนุกมากๆเพราะว่ามีดาวใหญ่ย้ายราศีถึง 3 ดวงด้วยกัน และคลิปนี้นะคะเป็นทีของชาวลัคนาราศีมังกร ไปติดตามแล้วชมด้วยกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรในปี 2565 เป็นปีแห่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อความก้าวหน้ามั่นคง
คำทำนายต่อไปนี้เป็นคำทำนายโดยรวมของแต่ละลัคนาราศี อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หากต้องการให้ตรงมากที่สุด สามารถแอดไลน์ ID เพื่อรับการตรวจดวงชะตาส่วนตัวได้นะคะ
สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 2563 เนี่ยมีราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ในเรือนปุตตะค่ะ และตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน ปี 2565 ค่ะ คนลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ เช่นนะคะ ลงทุนกับการซื้อหุ้น ลงทุนกับการซื้อเหรียญดิจิตอลนะคะ หรือว่าจะเป็นการลงทุนเพื่อตนเองนะคะ พัฒนาความรู้ตนเอง โดยการลงทุนกับการศึกษานะคะ ไปลงคอร์สเรียนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาองค์ความรู้ของตนเองในการต่อยอดในการหาเงินใหม่ๆ ช่องทางอื่นๆ เพิ่มเติมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปุตตะยังแปลว่าลูกหลานบริวารได้อีกด้วย ดังนั้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเกี่ยวกับลูกหลานได้ด้วยค่ะแต่ว่าตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ปี 2565 ราหูเนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนพันธุค่ะ มันก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานนะคะ มีโอกาสที่จะย้ายจากต่างจังหวัดเนี่ยมาอยู่กรุงเทพ หรือย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่กับแม่ก็ได้นะ หรือคนที่ไม่ได้อยู่กับแม่เนี่ยก็อาจจะได้กลับมาอยู่กับแม่มากขึ้นค่ะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะตั้งหลักตั้งตัวนะคะ สร้างฐานะจากที่คุณเนี่ยดำเนินชีวิตมาแบบเรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆนะคะ มันจะทำให้คุณมีกำลังแรงกำลังใจในการสร้างฐานะมาจากครอบครัวของคุณนี่แหละที่เป็นตัวการสำคัญในการที่จะทำให้คุณทะเยอทะยานในการหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ หรือเกิดเหตุการณ์ที่ จากที่บ้านนี่แหละมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินได้เยอะๆมาช่วยที่บ้านมาช่วยครอบครัวมากขึ้นค่ะมันแปลว่าต้องปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยหรือแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนรถซื้อรถใหม่ค่ะคุณจะต้องระวังเรื่องการใช้รถนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินกับการซ่อมรถนะคะหรือว่าตกแต่งบ้านปรับปรุงบ้านมากๆเลยค่ะและประกอบกับนะคะดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในเรือนสหัชชะค่ะดังนั้นนะคะมันจะหมายความว่าคุณอยู่ไม่ติดบ้านแน่นอนนะอาจจะแวบนู่นแวบนี่นะคะมีการเดินทางระยะใกล้มากขึ้นนะคะแบบว่าต้องมีการท่องเที่ยวต้องมีการสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะต้องมีการติดต่อกับคนหน้าใหม่นะคะรู้จักกับคนมากขึ้นรู้จักกับคนที่ทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามีแวดวงสังคมเดียวกันนะคะติดต่อประสานงานมากขึ้นค่ะคือมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะได้เจอ connection ใหม่ๆนะคะเจอคนใหม่ๆที่จะนำคุณเนี่ยไปสู่ความมั่นคงไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากขึ้นค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยเขาเล็งเข้ามาสู่ในเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตด้วยค่ะก่อนหน้านี้นะคะดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ในเรือนกระดุมพระนะคะก็คือเรือนการเงินของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนปี 2564 นะคะและเขาจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 14 เมษายน ปี 2565 ค่ะดังนั้นนะคะช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำคัญมากๆสำหรับคุณในการหาเงินหารายได้นะคะเพราะว่าคุณจะมีเพื่อนมี connection นะคะจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะแสวงหารายได้เพิ่มเติมอื่นๆมากขึ้นค่ะสำหรับการงานของคนลัคนาราศีกุมนะคะก็คือปลายปี 2564 นะคะยาวมาจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวการงานนะคะก็คือดาวศุกร์ของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยเขามีการเดินวิปริตค่ะมีการเดินมนมีการเดินพักนะคะทำให้ลักษณะการงานเนี่ยไม่เป็นไปแบบที่คิดไว้หรือคาดหวังไว้ค่ะมีการที่จะต้องกลับไปแก้ไขงานเดิมกลับไปรับผิดชอบงานเก่าค่ะโปรเจกต์งานที่เคยวางไว้ที่เคยจัดทำนะคะก็จะมีการสะดุดมีการชะงักมีเหตุการณ์ที่จะต้องชะลอไปก่อนค่ะช่วงเวลานี้นะคะก็จะเป็นลักษณะที่คาดหวังในเรื่องความก้าวหน้าเจริญเติบโตไม่ค่อยได้นะคะแต่พอหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะไปจนถึงกันยายนดาวศุกร์เนี่ยเขาเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจะโคนไม่มีการเดินวิปริตเลยนะคะตลอดระยะเวลา7เดือนนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่ค่อนข้างให้ผลดีกับคนลัคนาราศีมังกรอย่างมากนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยดาวศุกร์เขาก็จะมีการเดินมนเดินถอยหลังนะคะหรือว่าเดินพักหยุดการเดินไปนะคะแต่ทีเนี้ย พอช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ คือกุมภาพันธ์ยาวไปจนถึงกันยายนเนี่ยเขาไม่มีการเดินวิปริตเลย ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะทำธุรกิจนะคะสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นจังหวะดีๆ ในการที่จะเข้าเริ่มธุรกิจของคุณได้นะคะ จะมีทิศทางงานที่เป็นไปอย่างที่ต้องการนะคะ เป็นไปแบบที่คาดหวังได้นะคะ มีทิศทางที่แบบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ และยิ่งช่วงปลายปีนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเขาเข้าไปสู่ในเรือนราศีตุลเป็นตำแหน่งเกษตรและเดินเสริฐอีกด้วย ช่วงเวลานั้นนะ ทิศทางการงานของคุณจะพุ่งพรวดมากๆนะคะ เป็นช่วงโอกาสที่แบบ คาดหวังในเรื่องการงานได้แบบยิ้มแก้มปริในเรื่องการงานมากๆนะคะ ทั้งคนที่ทำธุรกิจการงานของตนเองนะคะ และคนที่ทำงานประจำเลยนะ คือเป็นช่วงเวลาที่ดียิ่งกว่าช่วงกุมภาพันธ์ไปถึงกันยายนอีกนะ เพราะว่าช่วงกุมภาพันธ์ไปถึงกันยายนเนี่ยคือเขาเดินปกตินะคะ แต่ว่าช่วงปลายปีเนี่ยเขาเดินหน้าอย่างรวดเร็วค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังได้ตำแหน่งเกษตรอ่ะ คือแบบดีมากๆเลยค่ะในช่วงปลายปีสำหรับใครนะคะที่วางแผนที่จะ launch product นะคะ หรือว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ทำหลังจากกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะดีที่สุดค่ะ และปังมากๆคือปลายปีค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะทำช่วงหลังกุมภาพันธ์ไปก่อนนะ ให้คนได้รู้จักให้เป็นการโปรโมทให้คนรู้จักสินค้าบริการของคุณก่อน และมันจะไปเปี้ยงนะคะ ก็คือช่วงปลายปีนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องความรักของคนลัคนาราศีมังกรในปี 2565 นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ต้องระวังในการคิดมากของตนเอง ความขี้วิตกกังวล ความเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ ความขุดอดีตนะ ความไม่ปล่อยวาง ความจู้จี้จุกจิก การที่เอาอดีตมาขุดคุยแล้วก็มาทับถมคู่ของเรานะคะ มันจะทำให้คู่ของเราอ่ะเกิดความรำคาญใจและเขาจะไม่อยากที่จะทนอยู่กับคุณนะ มันเป็นสาเหตุของการมีปากเสียงการทะเลาะวิวาทนะคะ อดีตก็ปล่อยอดีตของมันไปนะคะ อย่านำอดีตมาทำให้ปัจจุบันเสียหายนะ ดังนั้นถ้าอะไรที่เขาเคยทำผิดพลาดมาแล้วนะคะ คุณอย่าขุดออกมาพูดบ่อยๆนะ มันจะทำให้ความรักของคุณในปีนี้ มันไปถึงขั้นที่คุณไม่อยากให้ไปได้นะคะ เพราะเนื่องจากคุณมีดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนตัวเองเนี่ยและมาเป็นเกษตรทับอยู่ที่ตัวเองเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่วิตกกังวลมากนะคะ แบบระแวงในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า ชอบนำเรื่องเก่าๆมาพูดขุดคุยอดีตนะคะ หรือว่าการที่แบบ ความจู้จี้จุกจิกของคุณได้นะ คืออยากให้ระวังเรื่องพวกนี้ให้มากนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นแล้วก็คือต้องแบบหยุดตัวเองให้ได้นะ คือด้วยอิทธิพลของดาวมันก็จะกระตุ้นให้คุณอะรู้สึกแบบนี้และทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องมีสติ คุณต้องไหวตัวทันและรู้สึกตัวให้ทัน แล้วก็หยุดตัวเองให้ทันค่ะสำหรับคนโสดนะคะ หากคุณ ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็อยากจะให้เว้นช่วงปีนี้ไปก่อนนะสำหรับคนโสดที่ไม่จ๋านะคะก็คือยังมีคนคุยแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบนะคุณก็คุยแบบให้ชุ่มชื้นหัวใจนะแต่อย่าเพิ่งลงหลักปักฐานนะเพราะว่าเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยมันเล็งเข้าไปในเรือนคู่ของคุณนะมันก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้คู่แบบ ตกกระไดพลอยโจรแบบรู้สึกว่าคุยแบบนี้แต่พอมาเป็นแฟนกันจริงๆแล้วมันได้อีกแบบนึงนะคะมันแบบว่า มันไม่เป็นแบบที่คุณคาดคิดไว้นะคะภาพลักษณ์ข้างนอกคุยกันแบบยังไม่รู้จักกันมากจริงๆนะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอคบกันแล้วมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะกลัวในเรื่องการที่เป็นมือที่สามนะคะหรือถูกหลอกในเรื่องแบบหลอกให้รักแล้วจริงๆแล้วเขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วแบบนี้ต้องระวังให้มากนะคะหรือสำหรับใครที่คิดว่าเราอะคุยกันมาสักระยะหนึ่งดีพอแล้วรู้จักมากเพียงพอแล้วนะคะก็อาจจะไปเป็นในลักษณะที่เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าการที่แบบเขาเคยอกหักมา มากๆนะคะเจ็บมามากๆแล้วนะคะแล้วคุณคบเขาต่อเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาหัวใจให้เขาเขาอาจจะมีบาดแผลที่แบบช้ำลึกนะคะพอคุณเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยเท่านั้นเองค่ะอันนี้คือคร่าวๆนะคะสำหรับดวงความรักของคนลัคนาราศีมังกรเพราะว่าต้องมาดูคลิปรายเดือนอีกทีนึงค่ะ